เจ้าหญิงเคทออกงานพิธีปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกหลังประชวรและหายไปพักใหญ่ทำเอาประสบนิกรต่างดีใจที่ได้เห็นพระพักตร์ท่านอีกครั้งขณะที่เจ้าชายหลุยพระโอรสองค์เล็กก็ยังคงจิ้มลิ้มสร้างสีสันและรอยยิ้มให้คนรอบข้างได้เหมือนเดิม เจ้าหญิงเคททรงแย้มพระสรวลสวยงามเช่นเคยสง่าไร้ที่ติจริงๆพร้อมด้วยพระโอรสและพระธิดาในพิธีสวนสนามเฉลิมพระเกียรติประจำปีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างเป็นทางการของกษัตริย์ทรงเข้าร่วมขบวนรถม้ามุ่งหน้าจากพระราชวังบักกิงแฮมไปยังฮอร์สการ์ดพาเลซมีประชาชนจำนวนหลายพันคนเฝ้ารอคอยท่ามกลางฝนตกหนักโดยพระธิดาเจ้าหญิงชาลอตก็ดูโตขึ้นมากฉายแววสวยตามรอยเจ้าหญิงเคทไปติดๆการออกงานครั้งนี้เจ้าหญิงเคททรงสวมชุดสีขาวสง่างามประดับด้วยริบบิ้นและหมวกปีกกว้างที่เข้ากับชุดก่อนจะเสด็จออกสีหาบัญชรบนระเบียงพระราชวังบักกิงแฮมพร้อมด้วยเจ้าชายวิลเลียมและสมาชิกคนอื่นๆของราชวงศ์ทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วก็ใจฟูสุดๆ ครั้งนี้นับเป็นการปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งแรกของเจ้าหญิงเคทในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่คริสต์มาสเมื่อปลายปีที่แล้วท่ามกลางความเป็นห่วงของผู้คนทั่วโลกกระทั่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้ทรงออกแถลงการเปิดเผยว่ากำลังเข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัด
ขณะนี้ข้าพเจ้าอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการรักษา แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก สิ่งนี้ต้องใช้เวลา และข้าพเจ้าหวังว่าจะได้กลับมาทำงานอีกครั้ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันแม่ของอังกฤษที่ผ่านมานั้นมีความพยายามจะสยบข่าวลือของสำนักราชวังด้วยการปล่อยภาพเจ้าหญิงเคทและพระโอรสพระธิดาในบรรยากาศยิ้มแย้มซึ่งกลับได้ผลตรงข้ามเพราะสื่อต่างๆพากันวิเคราะห์และพบว่าเป็นภาพที่ถูกตัดแต่งทำให้ประชาชนที่เฝ้าติดตามพระพลานามัยของเจ้าหญิงเคทในวัย สี่สิบสอง ปีพากันคาดเดาไปต่างๆนานาล่าสุดก็ทรงเผยแล้วว่าการรักษานั้นดำเนินไปได้ด้วยดีแต่ก็ยังไม่พ้นจากความยากลำบากและยังต้องรักษาต่อไปอีกราว สองถึงสาม เดือน
I wanted to take this opportunity to say thank you personally for all the wonderful messages of support and for your understanding.
ซึ่งเจ้าหญิงเคทได้กล่าวว่าในฤดูร้อนปีนี้หลังจากร่วมงานพาเลทในวันเสาร์พระองค์น่าจะมีงานสังคมอื่นๆด้วยแต่ไม่ได้หมายถึงการกลับมาปฏิบัติราชกรณียกิจอย่างเต็มรูปแบบอย่างไรก็ตามการได้เห็นเจ้าหญิงเคทและครอบครัวอย่างพร้อมหน้าก็ถือเป็นข่าวดียิ่งจริงๆขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงค่ะ
Tale as old as time.